สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับอัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับ นี่นะครับก็มาดูนะครับ อ่า พิณไฟฟ้านะครับสามแท็กนะครับสินค้าขายดีมาตรฐานก็ อ่า ก็มาได้ครับผม อ่าออเดอร์ ช่วงนี้อ่าลูกค้าเล่นสามแท็กเยอะนะครับ มาดูนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับนะครับอันนี้ใส่สีไม้ประดู่เลยนะครับเป็นสามแท็กนะครับ ครับสวยมากนะครับ นะครับ พญานาคถอดหัวได้นะครับ นะครับผมนี่สีนะครับ สีเนื้อไม้นะครับ นะครับผมรูปทรงนะครับ ทิศไม้ท่อนเดียว นะครับ นี่นะครับ นะครับ นะครับผม พิณไฟฟ้าสามแท็กไม้ประดู่นะครับแนะนำพิณเสร็จใหม่นะครับ สามแท็กนะครับ นะครับ ครับ สวยๆสวยมากนะครับผม ค่าตัวอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับใครสนใจก็รีบเลยนะครับใครสนใจแบบไฟฟ้านะครับ สามแท็กสินค้ามาตรฐานออกงานได้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวลูกค้านะครับต้องการพิณโป่งไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นสามแท็กนะครับสินค้าขายดีนะครับจับจองกันเข้ามา เยอะเลยนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านก็รอนะครับอ่าตามคิวนะครับ นี่ สวยมากนะครับมาท่านเดียวทุกตัวนะครับ โป่งไฟฟ้าสามแท็กนะครับ นี่ นะครับอัปเดตให้ดูนะครับ สวยมากนะครับค่าตัวที่ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมของแถมนะครับ แนะนำพิณเสร็จใหม่ให้ดูนะครับนี่ก็เตรียมจะส่งลูกค้านะครับ พิณมาทะเล ขอบคุณครับ